ครับ สวัสดีครับ ผมก็ได้รับคำท้ามาจากเพื่อนร่วมรุ่นผมนะครับ อาจารย์เคนะครับ อาจารย์ Chanin Tongchitpakdee นะครับ เป็นผู้ช่วยอธิการผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็ให้ทำการ ice bucking แล้วก็ร่วมบริจาคนะครับ ดังนั้นผมจะขอร่วมบริจาคให้กับ บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนนะครับตาบอดและพิการซ้ำซ้อน โดยจะขอเชิญชวนรุ่นพี่ผมอีกสามท่านนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ผมเคารพแล้วก็ศรัทธาเพราะว่าท่านได้ช่วยเหลือ งานมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่เป็นตัวอย่างให้ผมนะครับ ท่านแรกคือได้แก่อาจารย์พีรยุทธ์ชาญเศรษฐิกุลนะครับ ท่านกำลังจะขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ เป็นคนที่ผมชื่นชื่นชมในความคิดเฉลียวฉลาดนะครับ ส่วนคนที่สองได้แก่อาจารย์จเรนะครับ เลิศสุดวิชัยนะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ ท่านนี้ก็ผมไม่สามารถท้าแข่งกับท่านได้ ก็เลยต้องมาท้าแข่งในกิจกรรมแบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่สามนะครับ ก็ได้แก่อาจารย์ธีรพงศ์ติยะเจริญนะครับ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพนะครับ ท่านนี้เป็นท่านที่ผมเห็นพลังในการทำงานเนี่ยมหาศาลมากนะครับ สามารถที่จะนำพาทุกคนเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้นะครับ ก็แต่เนื่อง ผมเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ผมก็จะต้องทำการกิจกรรมนี้โดยให้ รู้สึกว่าใช้เทคโนโลยีที่มันประหยัดน้ำนะครับ ประหยัดน้ำโดยการใช้สิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นมาจากภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เป็นเครื่องเปลี่ยนน้ำน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำสะอาดนะครับ โดยที่ ผมจะทำการเอาน้ำที่ เสียอยู่นะครับ น้ำที่เสียอยู่ที่เป็นบ่อที่กำลังจะเดนทิ้งไปนะครับ เอามาใช้ทำกิจกรรมนี้นะครับ โดยผ่านเครื่องกรองน้ำ รุ่น แมป สามจุดสอง นะครับซึ่งคิดค้นโดยคณะเราเองนะครับ เราก็จะหย่อนเครื่องนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำการเปิด สูบน้ำนะครับ สูบน้ำเสียนะครับ สูบน้ำเสียนะครับ เปลี่ยนน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำสะอาดนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับว่าน้ำที่เรากรองได้เนี่ย ใส นะครับ สามารถผมกล้าที่จะเอามาทำไอซ์บัคกิ้งได้เนี่ยเปลี่ยนจากน้ำที่สกปรกมากๆเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ มาเป็นน้ำแบบเมื่อกี้นะครับเอาละครับ จากนี้ไปผมก็จะเริ่มทำการเติมน้ำแข็ง เติมน้ำแข็งลงไปนะครับ เย็นได้ที่นะฮะ ขอเชิญอีกสามท่านนะฮะ ร่วม ไอซ์บัคกิ้งแล้วทำบุญกันนะครับ ร่วมทำบุญกันนะครับ สุดยอดฮะ สุดยอดฮะ สะอาดฮะ สะอาดใช้ได้ฮะ